กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะเป็นวันอังคารนะครับ ก็เป็นวันทำงานหนึ่งวันนะครับสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นมาในสภาวะปัจจุบันณตอนนี้นะครับ กับ เชื้อไวรัสโคโรนานะครับ เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะก็วันนี้นะครับ ถึงร้านเราจะสะอาดและจะบอกว่า ร้านของ RPM Auto Detailing เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นร้านค่อนข้างจะ private ซึ่งลูกค้าทุกคนจะทราบอยู่แล้วว่ามาที่ร้านจะไม่ค่อยเห็นลูกค้าอยู่ ซึ่งปกติอ่ะก็จะไม่มีการสัมผัส อะไรอยู่ในร้านอยู่แล้วนะครับ จะมีแต่แค่พนักงานของเรา ซึ่งเรา จับ cleaning ทุกวัน clean day ทุกวัน จับ sterilize น้องของเราทุกวันนะครับ เพื่อให้ชัวร์กับการทำงานแล้วก็ไม่เกิดไวรัสที่จะอยู่ในร้าน แต่เราก็ยังจะไม่นิ่งนอนใจนะครับ วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่เราจะ clean day clean day คือปกติในร้านก็จะมีความสะอาดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่า ยังไม่พอนะครับ ก็เลยจับละรถทุกคันเนี่ยจับมาตากแดดซะก่อนเลยนะครับหนึ่งนะครับผมว่าหนึ่งช่วยได้นะครับ เรื่องของอุณหภูมิที่อยู่กับตัวรถทุกคันตรงนี้นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นรถที่คันนี้อย่างเป็นรถฝากจอดนะครับคันนี้เป็นรถขาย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 นะครับ แล้วก็รถมีรถฝากจอดอีก2คันที่อยู่ในโชว์รูมนะครับแต่ตอนนี้โชว์รูมเราอ่ะก็ค่อนข้างระดับหนึ่งแต่ผมจะ sterilize ทุกคัน เพราะนั้น ผมเลยจับรถทุกคันมา sterilize ด้วยธรรมชาติ1ชั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บฝุ่นระดับหนึ่งเก็บฝุ่นไม่ระดับหนึ่งอ่ะเก็บฝุ่นใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็จับแอลกอฮอล์ มาเช็ด ทุกคันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ในร้านเราด้วยนะครับ แต่ตอนก่อนอื่นนะตอนนี้นะครับ ก็พามาดูกันก่อนนะว่ารถทุกคันตอนนี้เรียบร้อยสวยงามเพียงใดสำหรับคันนี้ก็เป็น 370Z นะครับคันนี้เป็นรถฝากจอดของเรานะครับ ลูกค้าประจำของเราทุกๆวันเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับอันนี้ DT5 นะครับ Type R นะครับก็ยังขายอยู่นะคันนี้เป็นรถล้านนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาคันนี้สภาพเดิมๆ Type R แท้สเปค N1 นะครับวิ่งน้อย น้อยในที่นี้ก็คือ วิ่งตามระยะไมล์มันนะครับไม่ได้เยอะไปกว่าความเป็นจริง ไม่ได้น้อยกว่าความเป็นจริง เครื่องเดิมสเปคเดิมๆทั้งคันนะครับ อันนี้ RX8 นะครับ ทุกคันสังเกตนะ clean หมดนะครับ ถึงจะ clean แล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ปล่อยให้นิ่งนอนใจ ปกติรถพวกนี้ไม่มีใครได้เข้าไปจับอยู่แล้วนะครับ แล้ววันนี้พอดีว่าเห็นมีแดดในช่วงเช้าๆนะครับ เราก็เลยจับมาตากแดดซะหน่อยฆ่าเชื้อนะครับ ใช้ รังสี UV นะครับ เป็นตัวฆ่าเชื้อระดับหนึ่งก่อนนะฮะ มีความร้อนเพื่อฆ่าเชื้อไวรัสด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บฝุ่นก่อนที่เราจะเอาเข้าไปในห้องกันนะครับหลังตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่อีกหนึ่งคันที่เข้ามารับบริการฝากจอดก็คือคันนี้นะครับ ก็เป็น Porsche Cayman นะครับ ตัว 718S นะ ตัวนี้เป็น Cayman S นะครับ ก็ใช้บริการ เราฝากจอดนะครับอีกหนึ่งคันก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับก็ทำความสะอาดขัดผิวนะครับให้เรียบร้อยก่อนโปรแกรมของเราถูกมากนะจอดเดือนละ 4,000 บาทเองนะครับแต่ว่า ทุกคันผมบังคับ รถทุกคันที่เข้าไปในห้องนั้นจะต้องเงานะครับอีกคันนึงก็จะเป็นคันนั้นนะฮะนั้นเดี๋ยวเสียของเสียปั๊บเดี๋ยวก็จะมาแล้วสังเกตนะแต่ตอนนี้ในร้านเราค่อนข้างจะสะอาดเรียบร้อยนะครับถึงจะสะอาดเรียบร้อยยังไงเราก็จะไม่นิ่งนอนใจเราก็จะคลีนเราพาไปดูในห้องของเก็บ ห้องเก็บรถนะครับ ที่ผมพยายามทำความสะอาดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ระดับหนึ่งแล้วนะเนี่ย คือปกติมันก็สะอาดอยู่แล้วนะครับอันนั้นมันรถเสียต้นนะครับน้องต้นนะครับน้องต้นอิเมซ่านะครับคุมอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมี อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆจอดอยู่นะครับทุกๆอย่างตอนนี้นะครับสะอาดหมดแล้วแล้วสักครู่นึงอ่ะ ทำความสะอาดในห้องเสร็จนะครับเราก็จะทำความสะอาด ห้องด้วยแอลกอฮอล์ sterilize หนึ่งครั้งนะครับก่อนที่เอารถเข้ามา แล้วก่อนที่รถจะเข้ามาเนี่ยทุกคันจะต้องเก็บฝุ่นให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็มา sterilize กันในห้องอีกทีหนึ่งนะครับด้วยน้ำยาแอลกอฮอล์น้ำยาแอลกอฮอล์นี้เดี๋ยวจะ มาเสนอในภายหลังเราจะมีตัวน้ำยาแอลกอฮอล์ที่ สามารถใช้ได้กับ พื้นผิวเวลาเราก่อนจะสัมผัสไม่ใช่เจลนะเจลส่วนเจลนะแอลกอฮอล์เช็ดส่วนแอลกอฮอล์เช็ดนะครับเพื่อให้ เราสัมผัส พื้นผิวได้อย่างปลอดภัยนะครับจะได้ไม่สัมผัสกับเชื้อไวรัสก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้น้ำยาตัวนี้กำลังจะมาเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีใน EP หน้านะครับเพราะว่าตอนนี้ผมจะพยายามทำความสะอาดในส่วนของรถทุกๆคันให้เรียบร้อยก่อนสังเกตนะรถทุกคันเงางามหมดนะฮะเพราะว่าออกมาจากในห้องเนี่ยคือยังไงก็สวยงามหมดเลย นะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่หลายๆคนนะครับให้ความไว้วางใจกันโดยตลอดนะครับรถเหล่านี้เป็นรถขายหมดเลยนะ รถขายทุกคันของเราสะอาด sterilize กันทุกคันนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรถ Cayenne ปี2019นะครับ2019เลยนะครับรถใหม่มากนะวิ่งอยู่ประมาณ 14,000 นะครับคันนี้นะครับลูกค้านะครับปล่อย ถูกมากอยากรู้เอาเมาราคาไปนะครับเพราะตอนนี้ คันนี้วิ่งน้อยสเปคเต็มรถ AS ด้วยนะครับแล้วก็คันนี้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเต่าคันนี้นะฮะ เป็นเต่าที่เก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ออกมาจาก ยุค16แล้วอย่างหนึ่งฮะ67มั้งปี1967มั้งที่ผมจำได้นะฮะคันนี้ขายอยู่ 450,000 นะครับอันนี้ลูกค้าฝากขายนะครับรถสภาพดีอยากดูตัวจริง มาดูรถได้เลยถามว่าผมรู้สเปคอะไรของเขาไหมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกผมไม่ได้เล่นรถเต่าครับแล้วก็ในร้านเนี่ยตอนนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกนะฮะค่อนข้างจะ sterilize ระดับหนึ่งแล้วนะครับค่อนข้างจะทำความสะอาด ให้ร้านนี่ค่อนข้าง มีความปลอดภัยระดับหนึ่งเลยสำหรับท่านลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจในโปรแกรม sterilize รถอย่างนี้นะฮะก็ต้องมีเวลานะ คือปกติร้านผมก็ล้างรถช้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าต้องการ sterilize ไม่ต้องคิดเยอะเลยว่ามันจะไวนะครับมันช้าแน่นอนเพราะว่าทุกส่วนของเราจะมีการ sterilize อยู่2แบบนะครับจะมีการ sterilize แบบ ไอน้ำแต่ถ้าเป็นแบบไอน้ำแล้วเนี่ยจะต้องปล่อยให้รถแห้งด้วยเพราะว่าการหลังทำไอน้ำมันจะมีความชื้นถ้าเราไม่ปล่อยให้รถแห้งนะฮะรถมันก็จะเหม็นอับเข้าไปอีกนะครับ ทุกๆคันครับแม้กระทั่งรถผมเองผมก็ต้องเช็ดล้างทุกวันเพราะว่าไวรัสตัวนี้เป็นไวรัสที่มีไขมันในการห่อหุ้มนะครับถ้าโดนพวกสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเขาก็จะ สลายไปได้นะครับเพราะนั้นนะครับ ล้างมือนะครับ แอลกอฮอล์เช็ดพกติดตัวไว้นะครับ นี่หนึ่งคันนะสำหรับรถที่เข้ามา maintenance นะฮะสังเกตนะครับรถทุกคันสะอาดสะอ้านหมดนะครับออกไปจากห้องนี้ทุกคันสะอาดหมดเด็กของเรา ให้ล้างมือให้ทุกวันนะครับเข้ามาในร้านก่อนอื่นให้ล้างมือก่อนเลยนะครับล้างมือล้างหน้าให้เรียบร้อยต่อไปจะเอาแอลกอฮอล์ฉีดตัวแล้วครับ พอช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะต้องดูแลกันเป็นพิเศษอยู่นะครับทุกคนดูแลกันเป็นห่วงกันทุกคนนะฮะถ้าใครสะดวกที่จะมานะครับก็ไว้วางใจที่นี่ได้นะครับแต่ก็ ขอให้สะอาดกันทุกคนด้วยนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้นะครับเดี๋ยวเราพามาดูหน้ามิกกี้นิดนึงนะ บอกว่าเหงื่อแตกเหมือนกันนะฮะ อากาศอย่างนี้นะครับถ้าเรารู้สึกว่าโอ้ โทษอากาศอย่างนี้นะครับถ้าเรารู้สึกว่า ตัวไม่สะอาดนะครับอันนี้โจ๊กๆนะก็เอาตัวเองมาตากแดดซะหน่อยนะฮะ ไวรัสพวกนี้นะครับแพ้ความร้อนนะฮะแต่ก่อนที่ไวรัสจะตายเราอาจจะตายก่อนนะครับ รับรอง โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะมิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับกับ วัน Clean Day อย่างนี้นะฮะหลายๆท่าน วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing สวัสดีนะครับ